สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ พามาหาปลาช่อนกันครับ ถึงหมายแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มรับชมที่หมายนี้ก่อนเลยครับ วันนี้มาหาผลงานปลาช่อนกับเหยื่อตัวนี้ครับ เหยื่อตัวโปรดผมครับ Gen ทู FGS Plus ครับจากชิงอีซี่ครับ อย่างไรไปเริ่มรับชมกันดีกว่าครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับวันนี้ครับ เดี๋ยวก็วันนี้ก็มีเวลาเยอะครับ ขยับหมายไปเรื่อยๆแล้วกันครับ เดี๋ยวมาเริ่มรับชมกันดีกว่าครับ กับ Gen ทู FGS Plus ครับ มุมนี้มันน่าโดนซะเหลือเกินครับ เดี๋ยวขึ้นฝั่งไปก่อนครับ ดอก โอ้โห อะไรเนี่ย กัดสองที ขายก่อนซะงั้น มีตัวจริงครับมุมนี้ มันเป็นบริเวณแนวน้ำตื้นครับ ส่งแล้วขายใช่ไหม มันไม่ต้องส่งครับ กัดแล้ววัดเลยครับ โอ้มีเนียน ส่งแล้วขายใช่ไหม มันไม่ต้องส่งครับ กัดแล้ววัดเลยครับ โอ้มีเนียน ขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งไป นี่ครับ กัดแล้วไม่ต้องส่ง มีไซส์ด้วย ไซส์สวย แต้มแรกมาไวมากเลยครับ เริ่มล่มดูปลาครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ พุ่งมาสวบ จังหวะแรกมีกัดตัวน่าจะตัวเล็กกว่านี้ครับ ส่งสายไปแล้วมันคายครับ ตีซ้ำไปอีกไม้นะครับตัวนี้พุ่งมาสวบ เต็มคำครับ นี่ครับตัวปลา ปลาช่อนแต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับตัวนี้ประมาณสัก สองสามขีดได้ครับ ปลาช่อนแต้มแรกกับ Gen ทู FGS Plus ครับเจ้า Fishing Easy ครับ เดี๋ยวลองตีดูต่อครับ แต้มแรกของวันมาแล้วครับ Gen ทู ครับเจ้า Fishing Easy ครับสุดยอดมากครับ เป็นแนวน้ำตื้นครับเห็นพื้นเลยครับ มีตัวตามมา ผมถึงแนวน้ำตื้นมันวนกลับไปเลยครับ นี่ไง นี่ไงมุมนี้มันสวย วิ่งตามมานี่เลย เฮ้ยเสียงดัง ไปทางนี้เฮ้ย เรียบร้อย โหมันค่อนข้างเอาขึ้นยากครับ ซ้ายขวาเต็มไปด้วยกิ่งไม้ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ จริงๆอยู่ที่หมายเดิมครับ พอลงมาตีปุ๊บลมมาปั๊บ เหมือนถูกกลั่นแกล้ง น้ำแห้งลงไปเยอะเลยครับอยู่บริเวณด้านหน้า สันดินพอแล้วครับ ไม่เล็กดิอย่างเงี้ย ขอซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าวัดไม่เต็มครับ โหท่านผู้ชมครับ ผมมาเจอมุมนี้ ผมว่าน่าจะมีโลกว่าครับ เดี๋ยวค่อยโม้ครับ โอ้ย โห เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์กันครับ Gripper โหมันสู้ดีเหลือเกินครับ เฮ้ย เหยื่อจะโผล่แล้ว โห ปลาซ่อน เฮ้ย มาทางนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไปดูข้างบนครับ แต้มที่สอง ขยับมาอีกหมายนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม หาเทียมร่มดูปลาครับ มุมนี้ ใสเบิ่มเลยครับ โอ้โหเจอแต้มที่สองไป สบายแฮไปเลย โอ้โห เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ ตื่นเต้นไปเลย อาทิตย์หนึ่งได้ออกหมายทีหนึ่ง มีไซส์แบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมก็ ประทับใจแล้วครับ เนี่ยครับ โอ้โห นี่ถ้าตัวมันสมบูรณ์ผมว่าเบียดสองนะครับตัวนี้ ตัวนี้ น่าจะอยู่ประมาณสักโลน้อยๆครับ มันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับดูหัวมันครับ ดูที่แสงครับ เดี๋ยวจะพลาดช็อตสวยๆ ดูครับดูหัวมัน กับกำปั้นผม โอ้โห ตัวมันครับ ที่ตัวมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับถ้ามันสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยโอ้โห น่าจะ มีโลเจ็ดโลแปดนะครับ ดูความยาวมันครับ ตียัดเข้าไปมุมนู้นครับกำลังบ่นเลยครับว่าน้ำมันแห้งครับดูสันดินโผล่แล้วครับมุมนี้ก็เข้ามาก็ ไม่ค่อยผิดหวังครับมีตัวกัดทุกทีครับอยู่ที่ว่าจะเอาตัวมันได้หรือเปล่าครับแค่นั้นเองครับ แต้มที่สองครับกับ Gen ทู FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับจังหวะแรกผมวัดรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มข้อครับตัวนี้ต้องวัดซ้ำอีกทีครับนี่ครับติดปากบนครับสองตะขอ แต้มที่สองมาแล้วขยับมาอีกหมายนะครับ โอเคครับ Gen ทู ครับจาก Fishing Easy ครับลองดูครับเพราะว่ามันวัดเป็นโดนครับ สุดยอดมากครับ Gen ทู ครับ นี่ไงโหไม่ได้มอง เสียงสนั่น เหยื่อจะขึ้นฝั่งอยู่แล้วครับ โหหันมาอีกที ดีแล้วมันกัดแล้วมันไม่กระชากออกครับ โชคดีมาก กัดดังตั้ม แต้มที่สามมาแล้วครับ หมายนี้ก็ ขยับมาจากที่ได้ตัวใหญ่มาแค่นิดเดียวครับคือมันอยู่บริเวณเดียวกันครับก็เดินมาครับ ไม่ต้องขยับไปไกลครับ นี่ครับดูสภาพหมาย กัดอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับแนวเสียวขาวแนวดินเนี่ยครับ คือจังหวะผมหันไปมองทางด้านซ้ายมือ ได้ยินเสียงครับ รถคันมานิดนึงครับดีครับมันไม่กระชากเหยื่อออกครับถ้ากระชากเหยื่อออกน่าจะวัดไม่ทันครับ ดูตัวปลาครับอืมตัวนี้ น่าจะมีสักสี่ขีดห้าขีดครับตัวสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ กับ Gen ทู FGS Plus ครับ จาก Fishing Easy ครับ กัดแล้วก็วัดเลยครับแต่เมื่อสักครู่นี้คือผมได้ยินเสียงครับก็เลยไม่แน่ใจมันกัดถูกหรือเปล่าครับสะบัดเหยื่อออกมาแล้วครับ เลยวัดสวนดูครับ โอเคครับ Gen ทู ครับจาก Fishing Easy ครับ เห็นตัวเหยื่ออีกทีนึงครับมีปลาตัวสมบูรณ์มากครับ กวนตบครับ เดี๋ยวลองเดินตีดูหน่อยครับน่าจะได้สุดแค่บริเวณนู้นครับ ฝั่งตรงข้ามครับ โอ้ยขึ้นเห็นหลังเลยไม่รู้ว่าปลาอะไร โอเคครับ Gen ทู ครับดูตัวเหยื่อครับ สะบัดหลุดออกมาแล้วครับ สามแต้มผ่านแล้วครับ อากาศร้อนๆก็เอานะครับสำหรับ Gen ทู เนี่ยครับเพราะว่าตัว action เหยื่อครับ เล้ามากครับ ใบเคาะคู่ครับ ถ้าหมายไหนคิดว่าเหยื่อมันเสียงดังเกินไปครับตัวนี้ครับเป็นระบบไฮบริดครับเก็บเหยื่อช้าครับ action เนียนมากครับเก็บเหยื่อเร็วครับ action เล้าสุดๆครับ โอเคครับ Gen ทู ครับจาก Fishing Easy ครับ ชุดเบ็ด FGS Plus นี่ครับ ส่งเหยื่อได้ไกลครับ โอเคครับ Gen ทู ครับจาก Fishing Easy ครับ สุดยอดมากครับ นี่ไงโหกัดโคตรไก่ กัดไก่มาก หืม ตัวแค่ไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงดัง นี่ไง หาที่ร่มๆครับโอ้ไซส์โอเคอยู่ครับ ตัวสมบูรณ์ครับ โอ้โหติดแบบนี้ หมดสิทธิ์หลุดครับ นี่ครับ ลอยเข้าไปครับปากล่างครับ สองตะขอเลยครับ นี่ครับตัวปลา ไซส์โอเคครับปลาเกลือสวยๆครับตัวมันสมบูรณ์ครับ ตัวเบ็ดจะเข้ามือโอ้ยว่าหมดสิทธิ์หลุด หลุดจนได้ จังหวะลากมาไม่น่าจะหลุดครับ มันได้หลุดข้างบนเนี่ยครับ แต้มที่สี่ของวัน กับ Gen ทู FGS Plus ครับ สักครู่นะครับ แดดร้อนมาก ร้อนจนเบลอไปหมดแล้วครับ หมายนี้ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ต้นกกขึ้นรอบบ่อแล้วครับ เนื้อยางเหนียวมากครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ Gen ทู FGS Plus ครับ ดึงกันเจ็ดนิ้วครับ ยังไม่ขาดเลยครับ เนี่ยครับ โอเคครับ Gen ทู ครับกัดอยู่นู่นครับตีข้ามฟากไปเลยครับ ปลาเยอะนะครับแต่รู้สึกมันจะเข็ดเหยื่อ โหดันน้ำตาม อ่ะ เน้นเน้น ดันน้ำตามแล้วหายเลย ดันตั้งแต่นู้นครับแนวกอบัวที่ยืนครับ ยังดันอยู่เลยครับ ฝีมือมากประสบการณ์เยอะครับ นี่นะผมหลอกล่อมาด้วยการว่าเก็บเหยื่อช้านะครับ มันน่าจะโดนมาหลายรูปแบบ จนช่ำชอง ทำไมชอบไปกัดอยู่ในนั้นวะ กัดอยู่ในหญ้าเนี่ยครับ โหแล้วตีเบียดนิดเดียวมันก็ไม่ออกมานะครับ ต้องตีเข้าหญ้า อะไรของมัน ไม่เข้าใจจริงเชียว นี่ไง มานี่ ไปด้วยกันได้ครับ โอ้ติดแค่นิดเดียวดูครับปลา กัดฉลาดมาก อยู่ในแนวหญ้านะครับ พอตีออกมาด้านนอกครับแค่แบบว่าเบียดแนวหญ้ามันไม่เอาเลยนะครับต้องตีเข้าไปในกอหญ้าครับ มันเคี่ยวมากเลยครับ แต้มที่ห้าของวัน ขยับซ้ายมาอีกนิดหนึ่งโอ้โหเละเทะ อย่าดิ้นนะ เดี๋ยวตัวเบ็ดเข้ามือ นี่ครับตัวปลา ใช้โอเคครับสมบูรณ์ครับตัวสมบูรณ์มากครับ ก็ มีเนื้ออยู่ครับตัวนี้ กับ Gen ทู FGS Plus ครับจะไปชิ่ง Easy ครับแต้มที่ห้าแล้วครับร้อนมากครับตื้อปลาเคี้ยวๆนี่เป็นอะไรที่ทรมานมากเลยครับ โอเคครับ Gen ทู ครับจะไปชิ่ง Easy ครับ สุดยอดมากครับ